ร้าน After Yum ครับ ปั๊มคาเทค พัทยากลางฮะ วันนี้โดยน้องดุดดิวนะฮะ
มา ปิดฝาไปโต๊ะแปด ออกไป เผ็ดหนึ่งนะหมูยอ หมูยอปลาร้าเผ็ดหนึ่งไม่เผ็ดหนึ่ง
จะมีคนเตรียมของที่รู้ใจนะฮะด้านหลังนู้นนะครับ
แดงหนึ่ง
ก็มีคนเตรียมของนะฮะน้องดุดดิวก็เป็นคนยำนะฮะ
ห้า
ต้องอ่านคิวให้เป็นด้วยนะ เก็บตังค์ด้วยเก็บตังค์
เก็บตังค์โต๊ะหนึ่งค่ะ
เริ่มชักจะเริ่มคล่องฮะ ยำทีละสามกะละมังเลยนะ
ยำสามกะละมังเลยค่ะเห็นใจลูกค้าค่ะ
แน่ใจเหรอ
อะไรนะคะ
<laughs> แน่ใจนะ สงสารลูกค้าที่เขารอนะนานมากนะฮะ เห็นบอกว่า3 ชั่วโมง ตอนนี้เหลือเหมือนเดิมมา3อยู่ดี2 ชั่วโมงบางครั้งนะฮะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าก็ขอบคุณลูกค้าที่ให้การตอบรับร้าน After Yum นะมากๆเลยนะ
หนูดูซิโต๊ะ22ได้อาหารยัง
น้องดุดดิวพี่แตงแล้วก็พี่สายนะฮะก็ขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน
โอเค
ทุกออเดอร์ทุก ลูกค้ามีความหมายต่อร้าน After Yum มากนะฮะทำให้มีวันนี้นะครับซึ่ง ได้ขยายร้านออกเป็น สองห้องสองคูหาวันนี้นะฮะ เนื่องจากว่าได้การตอบรับจาก ผู้ชมหรือว่าจาก แฟนๆเพื่อนๆแล้วก็ลูกค้า นะครับ โอ้ยำไข่แดงน่ากินนะ ในช่วงหน่อย เดี๋ยวทาลุ ยำไข่แดงนะขายดีนะฮะ
22
ครับ ยำหมูยอเนี่ยขายดีนะฮะ
ยอค่ะ22หอยแครง2กุ้งสด1
22
แครงเผ็ดหนึ่งไม่เผ็ดหนึ่ง22ลูก
22 หอยแครง กุ้งสดนะฮะ ที่นี่จะไม่ใช้โพดม่วงนะฮะเขาจะใช้เป็น หัวหอม
บัตรคิวที่29 ยังอยู่ไหมครับ
หอมแดงนะฮะแล้วก็มะนาว
29ทางนี้เลยครับพี่
แล้วก็ ใบ อะไรผมลืมชื่อมันนะใบนี้นะฮะ อันนี้ใบแล้วลืมชื่อใบแล้ว
อะไรนะคะผักชีใบเลื่อยค่ะ
ลืมชื่อมันผักชีใบเลื่อยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เออนั่นแหละผักชีใบเลื่อย
จ้า ตามนะ จ้า22ครับ
วันนี้ก็ได้วันนี้ก็ได้วันนี้ก็ได้
รวมเวอร์หนึ่ง
เอาละครับมาเจอโรเวอร์แล้วนะครับ โรเวอร์จะเป็นจานที่ใหญ่ที่สุดในร้านนะฮะ
22ครับ
โรเวอร์จะใส่จานแบบนี้นะฮะจานใหญ่นะ น่าจะราคาเดิมนะ500นะ
ใช่ค่ะ
ราคาเดิมนะฮะ
17วางตรงนู้นลูก22ไป 24 23 ยังค่ะ อันนี้กลับบ้านเดี๋ยวหนูทำให้ลูกค้ากินที่ร้านก่อนแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้เพิ่งจะทุ่มกว่านะยังไม่2 ทุ่มนะ ปกติจะขายประมาณ5 ทุ่ม ถึง5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะบางครั้งนะ พี่แตงไม่มาก็เหนื่อยนิดนึงนะฮะ โซนนี้จะเป็นโซนของยำให้ลูกค้าหน้าร้านนะต้องไวนะ
กะทิ ไม่ล้า หมูยอไข่แดง หมูยอ
จานจาน หกจานนะครับสามจาน
ทีละจานก็ได้ลูก โต๊ะ23ว่า
บัตรคิวที่38ครับ38ทางนี้เลยครับ38
พูดไม่พอด้วยอ่ะขอโทษนะคะ
วางนี่กำลังดี ตรงนั้นมันลื่นได้ไง
ไป โต๊ะ23ไม่ละไข่แดง สวัสดีค่ะ โต๊ะ 23 24 ไม่ล้า สามอย่าง ไม่เผ็ด
ไม่ล้าไม่เผ็ด
จ้ะ หอยแครงกุ้งทูโทนปูม้า หอยแครงกุ้งทูโทนปูม้า
บัตรคิวที่ 39 ครับ 39 ยังอยู่ไหมครับ 39 บัตรคิวที่ 40 ครับ 40 ยังอยู่ไหมครับ 40 41 ครับ 41 ยังอยู่ไหมครับ 41 42 ครับ บัตรคิวที่ 42 ครับ 43 ครับ 43 ยังอยู่ไหมครับ 43 44 ครับ 44 ยังอยู่ไหมครับ 44 45 ครับ
สามลูก โต๊ะ 24 ครับ เดี๋ยวนะ รออีกจานหนึ่ง ไป 24 เดี๋ยวนะลืมผักเขียว กินแกล้มหอยแครงอร่อย
ประชาสัมพันธ์นะครับ ลูกค้าที่ได้นั่งโต๊ะแล้วอยากจะเพิ่มออเดอร์ยำหมูข้าวเหนียวขนมจีน สามารถเพิ่มได้ตอนที่ดุจดิวทวนออเดอร์ได้เลยนะครับถ้าสมมติว่าอาหารลงครบ
ตัวเดิมตัวเดิม
ม้า
หมดแล้วนะครับแล้วลูกค้าจะสั่งเพิ่มนะครับต้องรอคิวใหม่เลยนะครับแต่แนะนำให้สั่งได้
กุ้งสดบวกปูม้าบวกไข่ กุ้งสดบวกปูม้า
ตัวเดียว
ตอนที่ดุจดิวทวนออเดอร์นะครับ
ตัวเดิมเปล่า ตัวเดิมตัวเดิมเปล่า
จะได้พร้อมกันเลยนะครับ ขอบคุณครับ
โต๊ะ24ค่ะ หอยแครงหมดแล้วนะ กุ้งสดบวกปูม้าบวกไข่หอยแครง หอยแครงแล้วก็ไข่แดง หอยแครงปลาร้า หอยแครงปลาร้าเดี๋ยวมาสั่งใหม่ แครงปลาร้า โต๊ะไหนนะคะ23หรอ
ยำปูม้า
ยังไม่ได้ยำปูม้าหรอ
รถกระบะทะเบียนผอ5002รบกวนขยับรถนิดนึงนะครับผอ5002รบกวนขยับรถของท่านนิดนึงนะครับขอบคุณครับ
23ขาดยำปูม้าค่ะแม่ ปลาร้า กลับบ้าน ได้แล้วหมูยอสอง ล้านหนึ่งไม่ล้านหนึ่ง จ้าบหนูถามโต๊ะ23หน่อยว่าปูม้าปลาร้าหรือเปล่า ล้านหนึ่งไม่ล้านหนึ่ง ลาไหมลูก ไม่ใส่ปลาร้านะ โอเค
ไม่
จ้าอันนี้เป็นตัว23ลูก ตัว23ใช่ไหมที่ยังไม่ได้ปูม้าไม่ปลาร้าเนาะ เอาไป23 ทุ่มแล้วค่ะ ปิดฝาลูก ปิดฝา เสร็จเรียบร้อย21ครับ ต่อไปคิวที่25ใช่ค่ะเดี๋ยวเขาต้องต่อ25ค่ะแม่ ถ้างั้น 9 26 7 27 28 29 30เดี๋ยวเดี๋ยวมาคุยกันก็ได้ 31 32
กำลังจัดคิวใหม่นะฮะจัดระเบียบนะฮะ
32 3 34 36 37 8 40 2 3 5 46 47
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับร้านAfter Yum นะฮะพัทยา ปั๊มคอนเทคนะฮะประเทศไทยครับสวัสดีครับ